แกะกล่องเคสกันกระแทกสุดแกร่งจากแบรนด์ UAG ดีไซน์เท่กับ iPhone สิบเจ็ด Pro Max นะครับ จาก v g a t ถ้าใครมองหา UAG ของแท้ มองหาโลโก้ของตัว v g a t บอกเลยว่าของแท้แน่นอนนะครับ มาดูว่าในการแกะกล่องกับเคส UAG ของตัว iPhone สิบเจ็ด Pro Max ในปี สองพันยี่สิบห้า จะเป็นบ้าง ซึ่งตัวนี้สามารถรองรับในการตกกระแทกถึง เจ็ดจุดหก เมตร พร้อมกับดีไซน์ในการป้องกันการกระแทกสุดแกร่งถึง ห้า ชั้นหรือว่า ห้า layer บอกเลยว่าตัวนี้ให้มาถือว่าจัดเต็มจริงครับ พร้อมกับดีไซน์ที่มีความสวยงามในการออกแบบเก็บ detail ของวัสดุได้อย่างลงตัวจริงครับ ซึ่งพีชอบมากในการออกแบบทั้ง สี่ มุม มีการเสริมความแข็งแกร่งเป็นพิเศษทำให้ปกป้องตัวมือถือของเราได้อย่างลงตัวจริงครับ นี่บอกเลยว่าสวยงามมากผม ซึ่งพีสัมผัสครั้งแรกบอกเลยว่าตัวนี้ให้มาสวยจริงครับ แล้วก็แข็งแกร่งจริง